วันนี้ แอดมินมีสาระดีๆมาบอกกันนะจ๊ะ เราจะมาพูดถึงชุดรัดกล้ามเนื้อ ว่าทำไมนักกีฬาอาชีพ เขาถึงใส่กัน อ่ะจะเป็นยังไง เราไปชมกัน
I step, I step up in this motherfucker all at Jordan, all all jump man, what what's really good, all all twenty-three, y'all can't tell me
Nothing.
No, I say y'all can't tell me.
สวัสดีครับ พบกับรายการ SONGTEEN รายการที่จะพาทุกคนไปชมรองเท้าบาสแจ่มๆใส่กันจริงๆ
ที่สนามบาสต่างๆ เล่นจริง
เพจนี้ไม่มีอวย สวัสดีครับ พบกับรายการ SONGTEEN วันนี้ แอดมินมีสาระดีๆมาบอกกันนะจ๊ะ เราจะมาพูดถึงชุดรัดกล้ามเนื้อ ว่าทำไมนักกีฬาอาชีพ เขาถึงใส่กัน อ่ะจะเป็นยังไง เราไปชมกัน ก่อนอื่นนะครับผมเราพูดถึงการออกกำลังกายกันก่อน ว่า ออกกำลังกายเนี่ยมีข้อดีอะไรบ้างนะครับผมข้อที่หนึ่งนะครับผมการออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อของเราอ่ะ แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับข้อสองนะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายภายใน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับข้อสามนะครับผม ลดการเสี่ยงสภาวะการเกิดโรคภัยไข้เจ็บเราได้นะครับ และที่สำคัญอีกหนึ่งข้อที่ขาดไปไม่ได้จริงๆนะครับผมของการออกกำลังกายให้ได้มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับผมก็คือ เสื้อผ้านั่นเองการเลือกเสื้อผ้าก็เป็นส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งและผมคิดว่ามันก็น่าจะสำคัญมากๆเลยแหละ ที่ทำให้การออกกำลังกายของเรา มีประสิทธิภาพและมีผลที่ดีขึ้นผมคิดว่า บางคนก็อาจจะเคยใส่ชุดรัดกล้ามเนื้อมากันแล้วก็ได้หรือบางคนที่ยังไม่เคยใส่เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาบอกให้ฟังว่าชุดรัดกล้ามเนื้อ ให้ประโยชน์ยังไงบ้าง ทำไมคุณถึงต้องมีหรือคุณถึงต้องใส่กันนะครับผม ไป ชุดรัดกล้ามเนื้อที่คุณเห็นกัน ทั่วๆไปครับผม บางทีคุณอาจจะเห็นเป็นแบบแนวเสื้อกล้ามนะครับ หรือแบบแขนกุด แล้วแบบแขนยาวที่ผมใส่อย่างวันนี้นะครับผม อ่ะทำไมผมถึงเลือกใส่แขนยาวมาในวันนี้ เพราะบางทีอ่ะผมซ้อมสนามที่อยู่กลางแจ้งนะฮะ ซึ่งมีแดดคือแขนยาวเนี่ย มันจะช่วยป้องกันแสง ยู วี ได้ด้วยนะครับผม เพื่อป้องกันโรคมะเร็งผิวหนังให้คุณได้ และที่สำคัญของชุดรัดกล้ามเนื้อนะครับผม ตรงตามชื่อมันเลยคือ มันช่วยรัดกล้ามเนื้อเราป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาและการเคลื่อนไหวแบบหนักๆในการเล่นกีฬาได้ด้วยนะครับผม หลายคนอาจจะมองว่าอาจจะไม่สำคัญ แต่คุณรู้ไหมว่าการเคลื่อนไหวแล้วกล้ามเนื้อของคุณมีการสะบัดเยอะๆอย่างเงี้ยครับผม มันทำให้กล้ามเนื้อของคุณ ได้รับบาดเจ็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วผมก็จะมาพูดถึงเรื่องชุดรัดกล้ามเนื้อที่ผมได้เอามาใส่นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแบรนด์ไทยคือทาท่านั่นเองนะฮะ อย่างวันนี้เดี๋ยวผมมาพูดถึงชุดรัดกล้ามเนื้อตัวนี้ก่อนอ่ะชุดรัดกล้ามเนื้อตัวนี้ผมใส่ทั้งเล่นในยิมนะครับผมอ่ะทำไมบอกว่าเอ้ยบางคนเราก็เห็นนะว่านักกีฬาที่ยิมเขาก็ใส่กันชุดรัดกล้ามเนื้อทั้งๆที่เราบอกว่าเอ้ยมันต้องใช้กับการเคลื่อนไหวสูงๆหรือเปล่าที่แบบกล้ามเนื้อต้องสะบัดเยอะๆไม่ใช่ครับผม ชุดรัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันช่วยรัดกล้ามเนื้อให้คุณเนี่ยอยู่คงที่นะฮะเวลาคุณเล่นกีฬาอย่างเงี้ย ยิมก็คือเล่นกีฬาหนักอีกแบบหนึ่งคือการฉีกกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยมันก็เลยจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอยู่ กับที่ไม่ทำให้แบบกล้ามเนื้อแบบบิดเบี้ยวหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยจะช่วยพยุงกล้ามเนื้อของคุณแล้วก็ช่วยรักษากล้ามเนื้อของคุณแรกๆครับคุณอาจจะรู้สึกอึดอัด แต่ใส่ไปได้สักพักอะผมบอกเลยว่า สองสาม ครั้งอะคุณจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีความคล่องตัวขึ้นนะ แล้วหลังจากคุณใส่เสร็จอะ คือพอคุณถอดออกมาเนี่ยมันจะรู้สึกสบายตัว เหมือนเหมือนประมาณว่าแบบเหมือนคุณไปนวดมา นวดร้านนวดไทยนะครับผมไม่ใช่ นวดที่ <laughs> อ่างนะครับผมอ่าอันนี้เราต้องบอกก่อนอ่ามันเป็นเหมือนแบบเออเหมือนเหมือนกล้ามเนื้อมันผ่อนคลายนะแล้วก็รู้สึกดีอะตื่นเช้ามาอีกวันนึงคือแบบเออไม่รู้สึกปวดกล้ามเนื้อแบบ หนักๆเหมือนที่เราเล่นโดยที่ไม่ใส่ชุดรัดกล้ามเนื้อครับผมผมก็เลยต้องบอกว่า พวกคุณอ่ะลองไปใส่กันเถอะคนที่ยังไม่เคยใส่หรือคนที่ใส่อยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องดีของคุณนะครับผม คุณไม่ต้องดูไกลหรอกครับผมพวกนักกีฬาดังๆนักกีฬา เอ็น บี เอ อย่างเงี้ยเขายังต้องใส่เลย แล้วพวกเราที่เล่นกันเนี่ย เราควรจะรักษากล้ามเนื้อเราไว้ให้ดีๆนะครับผม แล้วการเลือกชุดรัดกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ใช่ซีซัวซื้ออะไรเงี้ยคุณต้องดูว่าแบรนด์เขาอะโอเคหรือเปล่า อ่าแล้วเนื้อผ้าเป็นยังไง อย่างเช่นเนี้ยทาท่าผมบอกเลยว่า ดีจริง ใช้เถอะ ไม่เสียดายเงิน ครับไปซื้อซะ ไป